เดี๋ยว
ช่องไหนจับหน่อย ถือหน่อย มา มาถือหน่อย ปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ยนะ มา มา ปล่อย ปล่อย
ไม่เป็นไร
ให้ถือหน่อย ไม่เป็นไร ให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ให้ผมถือหน่อยดิ เป็นอะไร ให้ผมถือหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แค่ถือเฉยๆ นี่ช่องอะไรเนี่ย
อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ไปหาที่นั่งดีกว่าครับ
ผมมาทำหน้าที่สื่อครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผม
เบิ่งเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ๋า มาดามกับเมิดคำสิเว้าเลยค่ะพี่น้องป้องปายจ๋า มื้อนี้คือนักข่าวนะคะ ช่องสื่อหลักแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายๆ คนหลายๆ ท่านได้ไปทำข่าวอยู่ที่หมู่บ้านกกอกนะคะ หรือว่าอยู่บ้านลุงกับป้านั่นเอง ที่เพิ่นไปตรวจไม้นะคะ ว่ามันเป็นไม้อีหยังแท้นะคะ พี่น้อง กรมป่าไม้เพิ่นได้ลงไปนะคะ บัดทีนี้ลุงพลลาวฟิวส์ขาดค่ะพี่น้อง ลาวฟิวส์ขาดค่ะ ลาวแบบแย่งไมค์จากนักข่าวช่องอมรินทร์นะคะ พี่น้องป้องปาย แล้วก็ผลักเอิก แล้วก็ตบหลังนะคะ คือใส่อารมณ์ใส่นะคะ ลาวโมโหนะคะ แล้วลาวก็ถามตลอดเลยว่า เจ้ามีสิทธิ์หยังมาถ่ายข้อย เจ้าขออนุญาตข้อยไป เจ้าขออนุญาตข้อยไปที่เจ้ามาสัมภาษณ์ข้อย มาถ่ายข้อยเนี่ยนะคะ พี่น้องป้องปายจ๋านะ ก็เบิ่งเอาตามภาพนะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ต่อหน้านะคะ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะ พี่น้องป้องปาย ที่ใส่เสื้อเหลืองๆ นะคะเนาะ นะ แล้วดึงกระชากแล้วก็ผลักเอิกนะคะ ผลักไปเลยนะคะ แล้วก็เบิ่งทรงสิยกแขนคล้ายๆ เงื้อมมือที่จะนั่นนะคะ พี่น้อง โอ้ย หมดคำสิเว้าเลยค่ะ พี่น้องป้องปายจ๋านะคะ คุณตีจากช่องไทยรัฐกะโดนนะคะ พี่น้อง คือโดนแบบว่าลุงน่ะย่างเข้ามาใส่นะคะ ปรี่เข้ามาหานั่นแหละค่ะ พี่น้องป้องปายจ๋านะคะ แล้วก็ถามว่าเอาโทรศัพท์เจ้ามาหยัง อิหยังประมาณนี้นะคะ พี่น้อง บ่พอใจ เว้าง่ายๆ คือลุงบ่พอใจที่นักข่าวมาถ่ายแล้วก็มาสัมภาษณ์ลุงนะคะ แล้วก็หมู่ของลุงก็ได้ดึงออกไปนะคะ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งก็ได้ดึงลุงออกนะคะ พี่น้อง แต่จำจริงแล้วลุงน่าจะใจเย็นกว่านี้นะคะ นักข่าวเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดข่าวตามปกติ คือเพิ่นอยากฮู้ เขาเจ้าก็ที่มีข่าวเรื่องไม้ตะเคียนนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เลยเข้าไปถ่ายทำนะคะ เพื่อจะฮู้ว่ามันเป็นไม้ตะเคียนแท้หรือว่าอีหยัง คดี หรือมันต้องเป็นครอบครองแบบใดอีหยังจั่งใดประมาณนี้นะคะ พี่น้องนะคะ แต่ลุงบ่พอใจค่ะพี่น้องนะคะ นี่คุณตีก็โดนนะคะ ย่างแบบเอาเอิก ย่างปะทะเลยจั่งซี้นะคะ บ่สมควรนะคะ ลุงบ่น่าเฮ็ดแบบนี้ดอกค่ะเนาะ น่าจะใจเย็นกว่านี้นะคะ แต่ก็เข้าใจอยู่ว่าลุงเจอปัญหามาหลายด้านนะคะ ปัญหามาหลายอย่างหลายด้านนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องใจเย็นกว่านี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าลุงน่าจะฮู้อยู่แล้วว่าถ้าลุงเฮ็ดแบบนี้ออกไป ทั่วโลกนะคะ คนไทยที่จะต้องได้เห็นภาพนี้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ผิดกฎหมายอีกนะคะ ที่ว่าจะเกือบจะทะเลาะวิวาทกันนะคะ พี่น้องป้องปายเนาะ เกือบวางมวยกันนั่นแหละ เว้าง่ายๆ เนาะ เหมิดคำสิเว้าค่ะ มาดามเว้าบ่ออกนะคะ คือมาเห็นข่าวแล้วก็ตกใจอยู่นะคะ พี่น้องนะคะ คือลุงฟิวส์ขาดนะคะพี่น้องนะคะ ยากฮอดตำรวจอีกละงานนี้